ค่ะในตัวอย่างที่2นะคะนักเรียนก็ พิจารณาเหตุการณ์ก่อนชนกับหลังชนเหมือนเดิมนะคะ ดูจากโจทย์นะโจทย์บอกว่ามีลูกปืน คุณครูกำหนดให้ลูกปืนเป็น M1 นะเคลื่อนที่เพราะฉะนั้นมีความเร็วเป็น U1 U1 เท่ากับ 1,000 เมตรต่อวินาที M2 ของเราก็คือเป้านะเป้าคือ M2 มีค่าเท่ากับ 5 กิโลกรัมนักเรียนอ่านโจทย์ไปก่อนเลยนะคะซึ่งผูก ด้วยเชือกนะเพราะฉะนั้นเป้าก็ควรที่จะอยู่นิ่งนะคะก่อนชนอันนี้คือ U2 มีค่าเท่ากับ 0 เมตรต่อวินาทีทั้งหมดกอไก่คือก่อนเนาะอีกฝั่งหนึ่งก็คือหลัง ก่อนชนกับหลังชน นี้นักเรียนดูมวลค่ะนักเรียนมวลของลูกปืนมีหน่วยเป็นกรัมเราเรียนมาเยอะแล้วเนาะว่ามวลต้องมีหน่วยเป็นกิโลกรัมเพราะฉะนั้นเปลี่ยนหน่วยของมวลก็คือหารด้วย 1,000 เพราะฉะนั้น M1 ก็จะมีค่าเท่ากับ 0.01 ในหน่วยของกิโลกรัมโอเคนะคะนี่คือเหตุการณ์ ก่อนชน พิจารณาเหตุการณ์หลังชนเขาบอกว่า ลูกปืนจะเข้าไปฝังในเป้านะอันนี้คือเป้า เป้าก็คือ M2 มีลูกปืนคือ M1 เข้าไปฝัง ทีนี้เป้าเนี้ยค่ะนักเรียนพอเข้าไปฝังแล้วนะไอ้ลูกปืนเข้าไปฝังในเป้าแล้วก็จะทำให้เป้านะแกว่งขึ้นมาสูงจาก ตำแหน่งเดิม ก็คือตัว h โจทย์ถามในหน่วยของเซนติเมตรนะคะ นี่นักเรียนดูจากสิ่งที่โจทย์ถามหา h ก็คือความสูง ถ้านักเรียนพิจารณาจากกฎการอนุรักษ์โมเมนตัมนะตัว h นี้จะไม่พบในสูตรที่เราใช้หาเพราะฉะนั้นในข้อนี้นะคะเราก็จะต้องทำการแก้สมการ 2 ครั้งนะคะนี้นักเรียนดูนะคะว่าสิ่งที่เราควรจะหาในตอนแรกจากการใช้กฎการอนุรักษ์โมเมนตัมนั่นก็คือ พิจารณาความเร็วค่ะนักเรียนหาความเร็ว ของมวล2ก้อนที่มันติดกันไปเพราะฉะนั้น ความเร็วหลังชนเราก็จะเป็น v เป็น v รวมเพราะว่าไปด้วยกัน โอเคนะคะทีนี้สิ่งแรกที่เราจะหาก็คือ 1 หา v จากกฎการอนุรักษ์โมเมนตัมนั่นก็คือซิกมา p ก่อนเท่ากับซิกมา p หลัง ก่อนก็คือ m1 u1 บวก m2 u2 ทีนี้หลังชนนักเรียนจะพบว่าจะเห็นว่าวัตถุไม่ได้ต่างคนต่างไปใช่ไหมคะแต่วัตถุไปด้วยกันเพราะฉะนั้นมวลเราจะจับมารวมกันคือ m1 บวกกับ m2 คูณด้วย v V เฉยๆไม่ต้องห้อยนะคะ เพราะว่าตอนนี้เป็น V รวมเพราะไปด้วยกัน นักเรียนก็สังเกตจากโจทย์นะ U2 เป็น 0 เพราะฉะนั้นพจน์นี้คูณกันก็จะได้ 0 ไปค่ะ M1 นักเรียนเปลี่ยนหน่วยมาแล้ว M1 ได้ 0.01 U1 ก็คือ 1,000 เมตรต่อวินาทีนะคะ ต่อมาแทนค่าฝั่งขวามือในวงเล็บนะคะ m1 ก็คือ 0.01 บวกด้วย m2 ซึ่งมีค่าเท่ากับ 5 กิโลกรัมปิดวงเล็บคูณด้วยตัว v ซ้ายมือ 0.01 คูณ 1,000 ก็จะมีค่าเท่ากับ 10 ขวามือในวงเล็บบวกกันจะได้เท่ากับ 5.01 คูณด้วย v นะสิ่งที่เราต้องการก็คือ v เก็บ v เอาไว้ นักเรียนสังเกตตัวเลขเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งซึ่งข้างหลังคือ 0.01 พจน์นี้ตรงนี้นะคะ มีค่าน้อยมากคุณครูก็เป็นค่าประมาณครูก็เลยตัดทิ้ง เพราะฉะนั้นคุณครูก็จะใช้แค่ 5 นะคูณอยู่ย้ายมาหาร เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ v รวมมีค่าเท่ากับ 2 เมตรต่อวินาที เพราะฉะนั้น v รวมตัวนี้ก็จะเป็นความเร็วของ 2 ก้อนเนี่ยค่ะนักเรียนที่มันมีความเร็วไปด้วยกัน แล้วทำให้มันแกว่งสูงขึ้นไปอยู่ตำแหน่งตรงนี้ อันนี้สมการแรกที่เราใช้หาความเร็วนะคะ ต่อไปเหตุการณ์ที่ 2 โจทย์ถามหาความสูง เพราะฉะนั้นให้นักเรียนย้อนกลับไปเรื่องกฎการอนุรักษ์พลังงานให้นำมาใช้ในการหาความสูงตรงนี้นะคะ เราจะพิจารณาตำแหน่งตรงนี้ให้เป็น e 1ด้านบนเป็น e 2นักเรียนจำได้นะคะว่า e ตัวนี้คือกลรวมซึ่งมีพลังงานอยู่ 3 ตัว คือพลังงานจลน์ ศักย์โน้มถ่วง แล้วก็ศักย์ยืดหยุ่น ถ้านักเรียนพิจารณาพลังงานกลรวมในตำแหน่งที่1นะคะไม่มี สปริงไม่มีความสูงแต่มีความเร็ว ดังนั้นพลังงานกลรวมในตำแหน่งที่1สะสมอยู่ในรูปของพลังงานจลน์ก็คือ EK นั่นเองนะคะ EK1 ต่อไปพิจารณาที่ตำแหน่งที่ 2 ไม่มีสปริง นะคะตัด EPS ทิ้ง ทีนี้พอถึงตำแหน่งสูงสุดแล้วความเร็วเป็น0ตัดพลังงานจลน์ทิ้ง แต่ตำแหน่งนี้มีความสูงแสดงว่าพลังงานกลรวมในตำแหน่งที่ 2 สะสมอยู่ในรูปของพลังงานศักย์โน้มถ่วงนั่นก็คือ EPG2 นั่นเอง โอเคนะคะ เพราะฉะนั้น ขั้นตอนที่ 2 เราจะใช้กฎการอนุรักษ์พลังงาน ในการหาความสูงนะคะ E1 อยู่ในรูปของ EK1 E2 อยู่ในรูปของ EPG2 EK ก็คือเศษ1ส่วน2เป็น m ใช่ไหมคะ แต่อย่าลืมว่าตอนนี้มวลของเรามี 2 ก้อน เพราะฉะนั้น m1 บวกด้วย m2 นะคูณด้วย v ยกกำลัง 2 เท่ากับ EPG สูตรก็คือ mgh อย่าลืมว่าตรงนี้มวลอยู่ด้วยกันก็รวมกันเหมือนเดิม m1 บวกด้วย m2 คูณด้วย g คูณด้วย h นักเรียนลองพิจารณาทั้งสองฝั่งนะคะ พจน์นี้เหมือนกันเหมือนกันตัดทิ้ง ซ้ายมือเหลือเศษ1ส่วน2เมื่อกี้ v เราหามาแล้วมีค่าเท่ากับ 2 ในสูตร v ยกกำลัง2คุณครูก็เขียนคูณกัน 2 ครั้ง โอเคนะคะ ขวามือเหลือ g g ก็คือ 10 10 คูณด้วย h 2 ต่อ 2 เพราะฉะนั้นซ้ายมือเหลือ 2 ขวามือ โอเคค่ะ ขวามือก็มีค่าเท่ากับ 10 คูณด้วย h เราต้องการ h ใช่ไหมคะ นักเรียนก็ย้าย 10 มาหาร เพราะฉะนั้น h ก็จะมีค่าเท่ากับ 0 2 หารด้วย 10 0 มีค่าเท่ากับ 0.2 ในหน่วยของเมตร จริงๆ นักเรียนตอบ h เท่ากับ 0.2 เมตร ก็ได้ เพราะความสูงต้องมีหน่วยเป็นเมตร แต่ในข้อนี้นะคะ โจทย์ต้องการให้เราตอบในหน่วยของเซนติเมตร เพราะฉะนั้นในขั้นตอนที่ 3 นักเรียนก็ต้องทำการเปลี่ยนหน่วยของ h อีกครั้งหนึ่งนะคะ โดยนักเรียนนำ100นะคะมาคูณเข้าไปได้เลยนะคะ 0.2 คูณ 100 เพราะฉะนั้น h ก็จะมีค่าเท่ากับ 20 ในหน่วยของเซนติเมตร นี่คือข้อที่ตัวอย่างที่ 2 นะคะ ผ่านนะคะ ถ้ายังสงสัยอยู่ก็มาเจอกันในถามในห้องเรียนได้นะคะ ต่อไปดูตัวอย่างที่ 3 เรียนอ่านโจทย์เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็แบ่งเป็น 2 เหตุการณ์เหมือนเดิม คือเหตุการณ์ก่อนชนกับเหตุการณ์หลังชน หามวลให้เจอนะคะว่ามวลต้องมี 2 ก้อน มวลต้องมีหน่วยเป็นกิโลกรัม ความเร็วก่อนชนเราจะใช้เป็น u ก็จะเป็น u1 u2 ความเร็วหลังชนเราก็จะใช้เป็น v คือ v1 v2 ถ้าติดกันไปเราก็จะใช้เป็น v รวมนะ ทีนี้นักเรียนสังเกตว่าในข้อนี้มวลของค้อนเป็นกรัม เราก็จะเปลี่ยนให้เป็นกิโลกรัม คุณครูให้ค้อนเป็น m1 นี่คือค้อนเป็น m1 นะคะ โดยความเร็วของค้อนก่อนกระทบ อันนี้คือค้อนมีความเร็วก็คือ u1 เท่ากับ 10 เมตรต่อวินาที ต่อมาค่ะ m2 เราให้เป็นตะปูนะคะ ตะปูคือ m2 ทีนี้ตะปูก็มีหน่วยเป็นกรัมเหมือนกัน แล้วก็ต้องเปลี่ยนหน่วยทั้งสองนะ ตะปูก็จะหยุดนิ่ง ก่อนที่ค้อนจะตีตะปูก็จะหยุดนิ่ง เพราะฉะนั้นความเร็วของตะปูกำหนดให้เป็น u2 ก็มีค่าเท่ากับ 0 เมตรต่อวินาที นี่คือเหตุการณ์ก่อนชนนะ ให้นักเรียนเปลี่ยนหน่วยของทั้งค้อนทั้งตะปูใช่ไหมคะ m1 ก็คือเอา 200 หารด้วย 1,000 อันนี้เจอบ่อยแล้ว เพราะฉะนั้น m1 ก็จะมีค่าเท่ากับ 0.
0.2 0.2 หน่วยเป็น กิโลกรัม โอเคนะคะนี่คือ 0.2 หน่วยเป็นกิโลกรัม ต่อไปนักเรียนดู M2 ค่ะ M2 โจทย์กำหนดมาก็คือ 2 หน่วย 10 ร้อยพัน หารด้วย 1,000 เพราะฉะนั้นทศนิยม 3 ตำแหน่ง 0.002 ในหน่วยของ กิโลกรัมนะ M2 ต่อไปค่ะ พิจารณาเหตุการณ์หลังชน โจทย์บอกว่า ค้อนกับตะปูนะคะ ติดกันก็คือไม่กระดอนออกจากตะปู ถ้าเนื้อไม้มีแรงต้าน ออกแรงต้าน 1,000 เฉลี่ยตะปูจะเจาะลึกลงไปในไม้กี่เซนติเมตร เพราะฉะนั้นนักเรียนลองพิจารณาตรงนี้นะคะ อันนี้ก็คือค้อน ติดกับตะปู ทีนี้ตะปูก็จะฝังเข้าไปในเนื้อไม้ เนื้อไม้ก็จะออกแรงต้านก็คือ F F ก็จะมีค่าเท่ากับ 1,000 นิวตัน โจทย์ถามว่าตะปูค่ะเรียนเจาะลึกลงไปได้กี่เซนติเมตร S เท่ากับ เท่าไหร่ในหน่วยของเซนติเมตร ก็เหมือนเดิมค่ะในข้อนี้ โจทย์ให้หาระยะที่ตะปูเจาะลึกลงไปในเนื้อไม้ก็คือหาระยะ S นะถ้านักเรียนใช้กฎการอนุรักษ์โมเมนตัมเราก็จะไม่มี S ไม่สามารถหา S จากกฎการอนุรักษ์โมเมนตัมเพราะฉะนั้นเราก็จะพิจารณา ใช้สูตรก็คือ2เหตุการณ์2สูตรเหมือนกันนะอันแรกเราก็มาหาความเร็วของค้อนกับตะปู อันนี้ก็คือ v นะ v รวมด้วยกันก่อน นะเพราะฉะนั้นเราใช้กฎการอนุรักษ์โมเมนตัมนั่นก็คือซิกมา p ก่อนเท่ากับซิกมา p หลัง นะคะอย่างนี้ สูตรก็คือ m1 u1 บวกด้วย m2 u2 เท่ากับ เหตุการณ์หลังก็คือค้อนมันไม่ได้กระดอนออกจากหัวตะปู เพราะฉะนั้นพิจารณาว่ามันติดกันเนาะก็จะเอา m1 บวกกับ m2 คูณด้วย v เป็น v รวมนะคะต่อไป m1 ก็คือเมื่อกี้เราเปลี่ยนหน่วยมาแล้วนั่นก็คือ 0.2 u1 ก็คือ โจทย์กำหนดมาก็คือ 10 พจน์นี้นะคะมีค่าเท่ากับ 0 เพราะ u2 เป็น 0นะต่อไปขวามือ m1 ก็คือ 0.2 บวก m2 ก็คือ 0.002 คูณด้วย v 0.2 คูณ 10 ซ้ายมือก็จะได้ 2 ขวามือนักเรียนสังเกตพจน์นี้เป็น ทศนิยม 3 ตำแหน่งเนาะกับบวกกับ 0.2 ก็จะได้ 0.202 คูณด้วย v ข้างหลังนี้คุณครูจะถือว่ามัน น้อยมากนะคะนักเรียน เพราะฉะนั้นคุณครูก็จะใช้ค่าประมาณก็คือใช้ 0.2 v นะคะโอเคเนาะ ต่อไปเราต้องการค่า v เพราะฉะนั้นย้าย 0.2 ไปหาร 0.2 คือทศนิยม 1 ตำแหน่งทำให้เป็นจำนวนเต็ม แล้วก็คูณ 10 ทั้งเศษและส่วนข้างบนก็จะได้ 20 ข้างล่างก็จะมีค่า 0.2 คูณ 10 ก็จะได้ 2 หารกัน เพราะฉะนั้น v รวมก็จะมีค่าเท่ากับ 10 ในหน่วยของเมตรต่อวินาที ต่อไปค่ะ สิ่งที่โจทย์ถามหานะคะ เหมือนเดิมค่ะ นักเรียนลองใช้กฎการอนุรักษ์โมเมนตัมมาพิจารณาตรงนี้เป็นตำแหน่งที่ 1 ที่ตะปู เจาะลึกเข้าไปตรงนี้พิจารณาเป็นตำแหน่งที่ 2 ในตำแหน่งที่2นะคะตะปูมันหยุดนิ่งแล้วไม่มีความเร็ว ก็ไม่มีพลังงานจลน์ตัด EK ทิ้ง ไม่มีความสูงตัดศักย์โน้มถ่วงทิ้ง ไม่มีสปริงก็ตัดพลังงานศักย์ยืดหยุ่นทิ้ง เพราะฉะนั้นพลังงานกลรวมในตำแหน่งที่ 2 ก็จะมีค่าเป็น 0 พิจารณาในตำแหน่งที่ 1 ก็คือตอนที่มันมีความเร็วนะ ดังนั้นตำแหน่งที่ 1 พลังงานสะสมในรูปของพลังงานจลน์นั่นเอง นะคะต่อมาค่ะ เมื่อมีแรงต้านเข้ามาเกี่ยวข้องคุณครูก็เคยบอกนักเรียนไปแล้วนะคะว่า สูตรที่เราจะใช้ก็คือเราจะใช้เรื่องความสัมพันธ์ของงานกับพลังงานนั่นก็คือ W มีค่า เท่ากับ delta E ซึ่ง W สูตรก็คือลบ F คูณ S เท่ากับ E 2ลบด้วย E 1ในข้อนี้โจทย์บอกแรงต้านมานะคะก็คือมีค่าเท่ากับลบ 1,000 คูณด้วย S ต่อไปตำแหน่งที่ 2 มีค่าเป็น 0 E 1 สูตรที่เราใช้ก็คือ EK EK ก็คือเศษ1ส่วน2 M 1บวก M 2 M 1ก็คือ 0.2 บวก 0.002 คูณด้วย V ยกกำลัง2โอเค ลบตัดลบซ้ายมือเหลือหน่วย 10 ร้อยพัน S เท่ากับขวามือ ในวงเล็บนะคะ นักเรียนใช้ค่าประมาณแล้วกันเนาะ ตรงนี้ก็คุณครูจะได้ประมาณ1ส่วน2วงเล็บ 0.2 คูณด้วย v เมื่อกี้หา v แล้วก็คือ 10 ยกกำลัง 2 นะคะ โอเคค่ะ ทีนี้ขวามือของเราซ้ายมือนะคะก็คือ 1,000 s ขวามือ 0.2 นะคะคูณ 10 ได้เท่ากับ 2 2 คูณ 10 ได้ 20 2 ไปตัด 20 ก็จะมีค่าเท่ากับ 10 ทีนี้นักเรียนต้องการ s ใช่ไหมคะ s ก็จะมีค่าเท่ากับ 10 ส่วนหน่วย 10 ร้อยพันปึ๊บปึ๊บเพราะฉะนั้น s ก็จะมีค่าเท่ากับ 0.01 ในหน่วยของเมตร แต่ว่าข้อนี้นะคะนักเรียนสังเกตว่าโจทย์ให้เราตอบในหน่วยของ เซนติเมตร เพราะฉะนั้นนักเรียนก็ต้องเปลี่ยนหน่วยเป็น เซนติเมตรนะคะเมื่อกี้เราหาออกมาได้ในหน่วยของเมตรมีค่าเท่ากับ 0. S เท่ากับ 0.01 เมตรใช่ไหมคะนักเรียนก็คูณด้วย 100นะเพราะฉะนั้นเมื่อคูณ100 S ของเราก็จะมีค่าเท่ากับ 1 ในหน่วยของ เซนติเมตรนะคะ นี่คือหน่วยที่โจทย์ต้องการให้เราตอบในหน่วยของเซนติเมตร อันนี้คือตัวอย่างที่3นักเรียนลองทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ผ่านนะ ต่อไปนักเรียนดูในตัวอย่างที่4นักเรียนก็อ่านโจทย์แล้วนะคะ ครูก็จะเขียนรูปให้นักเรียนเหมือนเดิมนะคะ ก็แบ่งเป็น2เหตุการณ์คือเหตุการณ์ก่อนชนกับเหตุการณ์ หลังชนนะคะมวลมี2ก้อนครูกำหนดให้เป็น m1 เท่ากับ10กิโลกรัมเคลื่อนที่ก่อนชนก็คือ u1 นะ โจทย์บอกว่าไปทางขวามือด้วยอัตราเร็ว30 เมตรต่อวินาที ต่อไปค่ะนักเรียนดู m2 ดูโจทย์เนาะ m2 อยู่นิ่งคุณครูให้ u2 มีค่าเท่ากับ0เมตรต่อวินาที โจทย์บอกว่าถ้าหลังการชนนักเรียนดูตรงนี้นะคะถ้าหลังการชนวัตถุติดไปด้วยกันและเคลื่อนที่ไปทางขวามือเพราะฉะนั้นหลังชนก็จะเป็น รูปแบบนี้เนาะ m1 กับ m2 ไปทางขวามือด้วยความเร็วก็คือ v รวมนะคะโจทย์กำหนดมามีค่าเท่ากับ20 เมตรต่อวินาทีโจทย์ถามว่า m2 มีค่าเท่ากับ เท่าไหร่ในหน่วยของกิโลกรัมโจทย์กำหนดมาว่า m1 มีค่าเท่ากับ10กิโลกรัม นะคะ ทีนี้นักเรียนพิจารณาจากรูปสิ่งที่โจทย์ถามหาก็คือ v รวม เราสามารถใช้กฎการอนุรักษ์ โมเมนตัมเหมือนเดิมนะคะหา v ซิกมา p ก่อนเท่ากับซิกมา p หลัง นะทีนี้นักเรียนจะเห็นว่าถ้าเราเขียนสูตรก็คือ m1 u1 บวกด้วย m2 u2 แต่ u2 เป็น0พจน์นี้คูณกันก็จะ ได้0อย่างนี้ผลรวมของโมเมนตัมหลังชนไปด้วยกันครูบอกนักเรียนแล้วว่า ให้นำมวลมาบวกกันคูณด้วย v รวมแบบนี้นะคะ โอเค ไม่งงนะคะ ต่อไปนักเรียนก็แทนค่า m1 m1 โจทย์บอกมาก็คือ 10 u1 โจทย์กำหนดมาก็คือ 30 ต่อไปขวามือ m1 10 บวกด้วย m2 เราไม่รู้ติดเอาไว้นะคะ คูณด้วย v กระดาษหมดนะคะ ซ้ายมือคูณกันมีค่าเท่ากับ 300 ต่อไปค่ะ นักเรียนดู ขวามือมี v อยู่ข้างนอกเอา v คูณเข้าไปก็จะมีค่าเท่ากับ เมื่อกี้แทนค่า v ด้วยนะคะ v โจทย์กำหนดมาว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะคะ 20 นะคะโอเค นักเรียนเอา 20 คูณเข้าไปได้ 20 คูณ 10 ก็คือ 100 บวกด้วย 20 คูณเข้าทั้ง2พจน์ก็จะมีค่าเท่ากับ 20 m2 สมการก็จะอยู่ในรูปแบบนี้นะคะ ซ้ายมือก็คือ 300 นักเรียนย้าย 100 ไปลบ 300 ลบ 100 ขวามือเหลือ 20 คูณด้วยกับคูณอยู่กับ m2 ต่อไปซ้ายมือลบกันเหลือ 3 ลบ ไม่ใช่ ตรงนี้เป็น 200 โทษทีค่ะนักเรียนเอา 20 คูณเข้าไปเป็น 200 เนาะ ตรงนี้ย้ายมาค่ะ 300 ลบ 200 เหลือ 100 คูณด้วย 20 m2 ต่อไปเราต้องการ m2 เก็บ m2 เอาไว้ 20 คูณอยู่ย้ายลงมาหารก็จะเป็น 100 หารด้วย 20 นะตัด เพราะฉะนั้น m2 ก็จะมีค่าเท่ากับ 5 ในหน่วยของกิโลกรัม โอเคนะคะ